สบายนะครับ ตามสบายแล้วครับคุณลุงทุกคนครับ
คุณหลุยเดี๋ยวนี้โชว์รูมเราเขามีเปิดให้
ฮะ
test drive wheelchair กันแล้วเหรอ
อ๋อนะฮะเดี๋ยวก็จะมีการ test ขึ้นทางด่วนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมา drift กันหน้าเวิร์คพอยท์เนี่ยนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยแต่ขนาดนี้จะไปทำอะไรได้ไม่ได้เอามา test wheelchair วันนี้ทางศูนย์ของเราเนี่ยมาดูแลผู้สูงอายุแล้วก็เขาจะมาจัดปาร์ตี้เพื่อเติมเต็มให้คุณลุงทุกๆคนเขามีความสุขที่นี่
อ๋อ
เออแล้วดูสิสภาพแต่ละคนนะไหวเปล่ามันเนี่ย แล้วคนดูแลเขาไปไหนแล้วเขาไม่มา
โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยสวัสดีค่ะ
เอา สวัสดีครับเชิญทางนี้นะครับ เอา
ขอโทษด้วยนะคะ
ทำไมเพิ่งมาแล้วครับคุณป้า
ก็เพราะเออพอดีฉันเนี่ยรถเสียค่ะ
รถเสีย
ใช่
รถเก่าอะสิ
ไม่เก่าค่ะรถเสียค่ะ
มันคือรถมันเก่ามันก็เลยเสีย
ไม่เก่าค่ะ
เออรถเสียนั่นแหละรู้แล้วรถเสีย
มันเก่าค่ะ
โอ้เอาไงแน่
ถ้าปัญหาเยอะขนาดนี้ไม่เปลี่ยนคันใหม่ดูเหรอคะป้า นี่เลยค่ะ หนูแนะนำคันนี้เลยค่ะ Hilux Revo ดี แซด Edition รุ่นพิเศษ ฉลอง Toyota หกสิบ ปี ที่มีช่วงล่าง จี อาร์ Sport Suspension พร้อมล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ทำให้ขับได้หนึบ แน่น นิ่ง ขับสนุก ขับสบาย จะวัยไหนๆก็ขับชิวๆเท่ๆไปเลยค่ะ
อุ้ยตายจะไว้ไหนๆก็ขับได้เท่ๆชิวๆจริงเหรอคะ
แน่นอนสิคะคุณป้า พอรุ่นพิเศษนี้มาพร้อมกระจังหน้าสีดำเมทัลลิก หลังคาดำสไตล์สปอร์ต และสัญลักษณ์ Hilux Revo สีพิเศษท้ายกระบะเท่ๆเด่นๆไปเลยค่ะป้า
แหมถ้าเท่ขนาดนี้นะคะอยากจะบอกว่าป้าเนี่ยสนใจจังเลยเดี๋ยวเสร็จงานปุ๊บเนี่ยทำเรื่องจองให้ป้าหนึ่งลังนะคะไอ้หนึ่งคันนะคะ
หนึ่งคันค่ะป้า
จองให้ป้าหนึ่งคันนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
นี่คุณป้าครับนี่ตอนนี้ผมอยากจะถามว่าทำไมพวกลุงทุกคนเนี่ยลูกหลานเขาไม่ดูแลหรอก็ถึงเอามาทิ้งไว้ที่ศูนย์เนี่ย
เออ เห็นคุณลุงคนแรกไหมคะ
เป็นไงอะคนไหน
อันนี้ชื่อคุณลุงบริบูรณ์ค่ะ
อ๋อ
พูดไปแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจอ่ะลูกเมียรับพฤติกรรมเขาไม่ไหวค่ะ
เอ้าก็ดูแกเป็นคนนิ่งๆไม่น่ามีอะไรนะฮะ
พอดีเขาจับได้ค่ะ
อ๋อจับว่าเขาไปเล่นการพนันเหรอฮะ
ไม่ตรงปก คุณลุงหาอะไรคะ
กลับบ้าน
ฮะ
อยากกลับบ้าน
จะกลับบ้านได้ไงคุณลุงลูกเมียก็กลับมาเลยไปหมดแล้วว่า คุณลุงเมื่อก่อนมีเงินเยอะนะคะหมดกับผู้หญิงค่ะ แล้วแบบว่าบางทีเรียกมาอย่างเงี้ยไม่ตรงปกก็เสียเงินฟรีค่ะ
อยากกลับบ้าน
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆแบบ
ค่อยๆบำบัดไป
ค่อยๆบำบัดไปค่ะ
อ๋อต้องเอาผู้หญิงมาบำบัดเขาบ่อยไหมฮะ
นานๆทีค่ะ ใช่แล้วก็จะมีหมอนวดที่เขาเขาเคยไปขึ้นแวะเวียนมาเยี่ยมบ้าง ใช่ค่ะก็
อยากกลับบ้าน
แล้วคุณลุงคนนี้ฮะ
อันนี้คุณลุงชูเกียรติค่ะ
แล้วแกเป็นอะไรก็ดูสภาพแกก็แข็งแรงดีนะฮะ
คุณลุงชูเกียรติเนี่ยเป็นบุคคลที่รักในการไลฟ์สดร้องเพลงค่ะ
อ๋อชอบไลฟ์สด
ใช่ค่ะไลฟ์ใน Facebook TikTok วันหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงค่ะ
โอ้ยแค่ร้องเพลงเจ็ดแปดชั่วโมงก็ไม่น่าเป็นสภาพถึงขนาดนี้หรอกครับ
คนเราอะพอร้องเยอะใช้เสียงเยอะ
อ่า
แล้วคอเมื่อก่อนเนี่ยคุณลุงปกตินะคะ
เอาแล้วคอทำไมเป็นแบบนี้
อ้าวไม่เป็นอย่างนี้ได้ยังไงคะไลฟ์ไปขวา
อะไรฮะ
เบียร์
โอ้
แล้วอยู่อย่างเงี้ยเจ็ดแปดชั่วโมง
อ๋อ กดทำไมฮะแกกดทำไมฮะ ขอร้องอีกเพลง
ไม่ประจาน เล่นดีสุดเลยเนี่ย
เอ้ย คุณลุงชอบร้องเพลง
โอ้จะเสียงนี่แหบๆนี้น่าจะสายันสักเพลงได้ไหมครับ
สายยาก็ได้ค่ะ
สายันก็ได้ฮะ
คนอื่นก็ได้นะคะ
ยอดรักได้ไหม
จากสะพานหินสองดินกันนะ
นี่เพลงเปิดไลฟ์สดเขาเลยค่ะ
เพลงนี้เปิดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพ่อชายก็นี่พ่อชายพ่อชาย
วัดเอ้ยวัดบอดภูกระโพดป๊อปคอร์น
สาเลยคุณลุงชอบนะคะ
เนี่ยชอบนะชอบอะชอบเอาแล้วคุณลุงคนนี้ก็เป็นอะไรฮะทำไมดูเศร้าๆอยู่คนเดียวเลยฮะ
ชอบนะคะ โอเคไหมเนี่ย ยังไม่มีเสียงแล้วค่ะ
อ๋อเสียงหมดนะฮะโอ้คนนี้ต้องถึงกับให้น้ำเกลือให้อะไรด้วยนะฮะ
ไม่ใช่น้ำเกลือค่ะ
โอ้ เอาเหรอฮะ
สมัยก่อนหนุ่มๆค่ะ
เป็นไงฮะ
หนักจนแบบว่าครอบครัวรับไม่ได้ค่ะ
โอ้น่าสงสารนะครับ
ก็เนี่ยก็ต้องให้ไวน์แทนน้ำเกลือละค่ะอืม
อ๋อ อ๋อ
ตายแล้วคุณเลยโอ้ คุณเปิดทำไมอ่ะ
ก็เห็นคุณลุงชอบไว้
ไหนบอกจะบอกมันก่อนไง
ฮะ อ๋อเขาบอกว่าเด็ดแน่
ไม่น่าใช่เด็ดนะคะ
อะไรอะไรนะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาไงฮะ
บางทีอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าคุณลุงเนี่ยชอบอะไรอยากได้อะไร
เอาแล้วเวลาเขาอยากได้อะไรเราจะรู้ได้ยังไงครับ
นี่ไงคุณลุงชูเกียรตินี่แหละค่ะจะคอยบอกว่าอยากได้อะไรจะเอาอะไรกดกิ่งหนึ่งครั้งนี่คือใช่ค่ะ
ยังไงไม่เข้าใจฮะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดูนะคะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่าชี้ไปปุ๊บตอนไหนถ้าใช่เขาจะกดกริ่งหนึ่งครั้งค่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่กดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ไอ้ไอ้นี้ผมลองได้ไหมฮะ
ได้สิ
เอาสักคำหนึ่ง
คุณลุงนี่อยากทำอะไร
อ่าอยากทำอะไร
ครับก็ค่อยๆมาตัวถ้าอย่างนี้คือยังไม่กดเห็นไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่กดนะ
อ่าคำก็ยังไม่ใช่ปั๊บ อ่า
อ๋อหอหีบ
อ่า
อ่า อักษรต่อไป เลื่อนมาเลื่อนมา
หอหีบสระอี อ๋ออยู่นี่
อ๋อหิวที่นี่มันต้องหิวอะไร
หิวอะไรหิวอะไร หิวลิง
คนบ้าเลยกินลิง
หิวฤาษี คุณลุงหิวอะไรเดี๋ยวก็ไปนั่นอ่ะป๊าบ
หิวหิวอะไรครับ
หิวอะไรหิว
มาแถบนี้มั่งที
ลุงก็บอกมาทางนี้มั้งเออ
แม่งไปเล่นอยู่แต่สละไอ้เหี้ย
อ๋อหิวขอไข่เอ้ยอันนี้ง่ายนะอันนี้ง่ายนะเออ คุณลุงหิว คนบ้าเลยกินขี้ข้าวดิลุง
ข้าวข้าว
ข้าวอยากให้ใครป้อนอยากให้ใครป้อน
เอออยากให้อ๋อมีคนป้อนด้วย
อยากให้ใครป้อนคะป้า
ไม่ใช่ เพราะสระโอ
สระโอมีสระต้องมีพยัญชนะ สระโอคอควายน่าจะเป็นโคราช
อืมโคราชจะใหม่ละ
อ้าวแล้วไปทำไมล่ะ
ออกไปเที่ยวโอ้ เฮ้ย โอ
โคสระโอปา โคโย อา ต่อเต่าโคโยต่อเต่า
อ่า
ปั๊บ
อ่า อ่า
โคโยตีตีโคโยตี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 
โคโยตี้
กูกดกู
แหมนั่นรีบจี
โคโยตี้
อ้าวเจ้าโคโยตี้คุณมีเหรอครับ
คุณขา
นะ
อยากจะบอกว่าทางศูนย์เราเนี่ย
อ่ะ
เราได้ดิวเอาไว้แล้วค่ะ
มีโคโยตี้มาบริการด้วย
ถูกต้อง
เอ้า
เด็กๆมาป้อนข้าวคุณลุงลูก
นี่เหรอครับโคโยตี้
ใช่ค่ะ
โอ้ ลุงคนนู้นหนักเลยนั่นน่ะ
เป็นไงคะ
อ๋อ
ตรงปกไหมคะ
เออ
โอเคค่ะหนูแนะนำตัวลูกมีใครกันบ้างชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ หนูเฟิร์นพร้อมเดินแรงไม่เร่งรอบ ได้ทุกที่ขยี้ทุกท่า ถ้ามีไม่ว่าพันห้าพร้อมห้องค่ะพี่
โอ้
ซี เอฟ เหรอคะ ซี เอฟ ใช่ไหมคะ ซี เอฟ อะอะไรคะ
ลุงก็ชอบ
เขาชอบกินแชมพู
เฮ้ย คนบ้ากินชมพูอ่ะคนต่อไปแนะนำตัวลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดาว อาจไม่ได้มีดีที่หน้าตา แต่ลีลารับรองประทับใจ
คุณลุงชูเกียรติโอเคไหมคะ
<laughs> ถ้าคุณลุงชอบพลังบวก นั้นมา สิบแปด บวกกับหนูไหมคะ
คุณพดุง
กินนอนน่ะเท่ากับหมูแต่ถ้ากินหนูอ่ะลุงลุงจะอร่อยนะคะ
โชว์โชว์
แหม นายคล้ายเมียพี่อะดิ <laughs> อยากให้เธอได้ดีแต่อยากได้ตาสักที น่าจะจุใจ
เดี๋ยวไปเอาข้าวแป๊บนึงนะลูกนะ ตายแล้วลูก มาลูกดาวลูก
จ๋าค่ะ
ร้อนนะมาป้อนข้าวคุณลุงนี่
ต้องป้อนข้าวคุณลุง
ใครจะกินก่อนคะ
คุณลุงคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คุณลุงบริบูรณ์ค่ะ
คุณลุงบริบูรณ์เหรอคะ
ใช่ค่ะระระวังนะ
อุ้ยแต่แล้วร้อนจีเลยค่ะคุณป้า
ใช่ลูก
ร้อนจีเลยอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าให้นะคะคุณลุงบริบูรณ์ให้ใจเย็นนะคะ อุ้ย
มันร้อนเดี๋ยวมันก็ปะโถ อุ้ยตายแล้วอุ้ยเดี๋ยวก็ได้คุณลุงอุ้ยตายแล้วเปิด
ปัดออกครับปัดออกปัดออก
คุณป้าเสิร์ฟน้ำให้คุณลุงหน่อยดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่น้ำ
เอาไม่ใช่หรอ
ถุงเยี่ยวเขา
คุณนึกว่าเก้งหวย
คุณลุงว่าอะไรฮะ
อยากดูหนังตะลุง คุณลุงอยากดูเต้น หนู ไปเต้นคุณลุงดูลูกไป ดนตรีมา ดูสิขนาดไม่มีแรงยังต้องใช้มือช่วยอ่ะคุณลุงเริ่มแล้วไง ร่างกายโอเคอ่ะ
เต็มที่เลยหนู เดี๋ยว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 ชวนลุง ลุงทำอะไรเนี่ย ลุง อ๋อ ลุงบอกว่าเยี่ยม
อ๋อ
ไม่ยกมาสูงสูงแล้วครับลุง
ไม่มีแรงไงเขาไม่มีแรง
เดี๋ยวลืมเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องฉีดยากระตุ้นค่ะ
เอากระตุ้นทำไมล่ะครับ
เอ้ากระตุ้นให้แกรู้สึกไงคะ
อ๋อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อ
กระตุ้นร่างกายค่ะ
กระตุ้นร่างกายก็นั่นแหละครับเขาเรียกยากระตุ้นกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ คุยกับมึงนี่คุยยากเลยอีเนี่ย เออมึงฉีดไปเถอะอยากรู้มั้งว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะอ่าคุณลุงขา เติมซะหน่อยเนาะจะได้มีแรงเนาะ จากที่นั่งนั่งอยู่ปั๊บจะได้ค่อยๆขยับเดินเหินมาเต้นกับน้องๆได้
โอ้เดี๋ยวนี้พัฒนาไปถึงขนาดนั้นแล้วเชิญนะอยากดูลุงก็เต้นนะ
ได้ค่ะ
อีกแล้วเหรอ
คุณลุงขาพร้อมไหมคะ อาปาก
อ๋อคล้ายๆยานัดอย่างนี้ฮะ
เต้นลูกเต้นดนตรี
ขึ้นมาเลยค่ะ มาเฮ้ยมาแล้ว มาลุง คุณลุงแข็งแรงแล้วอ่ะ แต่สะบัดตัวเยอะนะคะข้าวแน่นอยู่
โอ้โห
ขาคุณลุง เฮ้ยคุณลุงชูเกียรติเดี๋ยวสิ
เออเอาเอาลุงลุงชูเกียรติด้วย
คุณลุงชูเกียรติคุณลุงชูเกียรติ
โอ้ ใส่สมองเลยโอ้
พอนะคุณลุง เฮ้ย เต้นลูกมาเต้นคุณลุงแล้ว
โอ้โห โอ้ชูเกียรติไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ยาวิเศษนี่ดีจริงๆเลยนะคะ มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาเลย
ขา อ๋อได้ค่ะ
อ๋อฉีดให้ลุงเขาด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวกันนะคะ คุณลุง
อะอะไรอ่ะ
คุณลุง ที่ดิฉันฉีดอะยานอนหลับค่ะ
อ่ะ แล้วทำไมไม่ฉีดให้เหมือนคนอื่นเขาล่ะ
อ๋อช่วงนี้คุณลุงอยู่ในการดูแลความประพฤติค่ะ
บ่นบ่น
บ่นอะไรล่ะคุณลุง อันนี้หลับยาวค่ะ
มาให้พักผ่อนเฮียอะไรกันนานกันเลย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ